วันนี้เป็นวันที่มีความรู้สึกเสียใจกับการเมืองของประเทศไทยมากขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมเองเมื่อเห็นพฤติกรรมของพรรคการเมืองที่เรียกว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นเองเราได้เห็นพฤติกรรมตั้งแต่เปิดแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวานโดยที่ไม่ให้เกียรติและก็ยังเหย,ยียดย่า พักที่เขายอมส่งไม้ต่อให้พักที่เขาได้รับฉันทานุม,มัติเป็นอันดับหนึ่งคุณแสดงออกมาด้วยความกักคระแสดงออกมาอย่างร้ายกาจมากโดยเฉพาะในเรื่องของการแถลงข่าวและสุดท้ายจบลงด้วยการปล่อยให้คนแก่โง่งๆคนหนึ่งที่พักของตัวเองมีเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้นออกมาขับไล่สายส่งเป็นกลาง ที่ถแถลงข่าวแล้ก็นักข่าวรายร้อมเต็มไปหมดแล้วก็ออกสู่สายตาของประชาชนสิ่งที่เราได้เห็นนั้นจะถูกจะผิดยังไงไม่รู้แต่มันเสียมารยาทมากๆมันย่ายีความรู้สึกของประชาชนคนส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจเลือกพักที่เขาต้องการให้มานทำลายล้างระบบเผด็จการต่อท่ออำนาจ ั้งแต่ที่ผ่านมาหลังวันที่14พฤษภาคมที่พักเก้าไกลได้เป็นอันดับหนึ่งและก็แสดงออกถึงการให้เกียรติพรรคร่วมมาจัดทำา MOU ด้วยกันทุกครั้งที่มีการร่วมกันประชุมเราได้เห็นการให้เกียรติจากพรรคที่ได้อันดับหนึ่งก็คือพรรคเก้าไกลให้เกียรติทุกๆุพรรคไม่เคยเหยียบย่ำไม่เคยย,ย่ำดีให้เกียรติทุกย่างก้าวเสมอมาที่เราเห็น แต่สิ่งที่คุณกระทำโดยเฉพาะพักเพื่อไทยเราเห็นตั้งแต่ก้าวแรกเราเห็นตั้งแต่สีหน้าท่าทางแรกที่คุณได้มีโอกาสามาร่วมกันการแสดงออกทั้งหมดที่แสดงออกถึงความรักความ,มกลมเกลียวกันนั้นมันเป็นการเฟกทั้งหมดประชาชนเขาดูออกแล้วก็สิ่งที่คนแก่คนนั้นทำโดยการขับไล่สายส่งให้พักที่ได้อันดับหนึ่งนั้นเสียสละไปเป็นฝ่ายค้าน บ้าหรือเปล่าคิดได้ยังไงสมองเลอะเรืนหรือเปล่าหรือไปรับกล้วยไปแดกกล้วยของใครมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะวิาพากษ์วิจารณ์ได้เพราะพวกคุณรับประทานเงินภาษีจากพวกเราตลอดชีวิตของคุณคุณรับประทานเงินภาษีของประชาชนแล้วสิ่งที่คุณตอบสนองประชาชนนั้นคืออะไร แก่กระโหลกกลาอย่างน,น้อยๆควรจะให้เกียรติกันอย่างน,น้อยๆควรจะมีมารยาทให้ลูกหลานได้เคารพนบนอกนอก,ก่อนที่จะลาโลกนี้ไปเป็นวันที่พวกเราคนที่รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยเหมือนถูกตบหน้าเหมือนถูกตบหัวเหมือนถูกเหยียบย่ำจากคนฝั่งเดียวกันเอง เพราะฉะนั้นถามว่าพักที่เขาได้อันดับหนึ่งพรรคเก้าไกลเขาทําผิดอะไรเขาผิดเด้อเขาผิดที่มีประชาชนเลือกเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งถึงจะขับไล่สายส่งกันขนาดนั้นสภาก็มีการยกมือโหวตทุกอย่างมีหมดแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะแต่สิ่งที่พวกคุณทำล่อ,อก,กันเองฟัดกันเองหักหลังกันเอง ไม่ไว้หน้ากันเองสิ่งที่ทำมาแบบนั้นประชาชนเขารับไม่ได้ขอเป็นตัวแทนอีกหนึ่งเสียงของประชาชนที่รับสภาวะในสิ่งที่พวกคุณทำแบบนั้นไม่ได้ในวันแรกก็คือพักเสรีรวมไทยมีเพียงหนึ่งเสียงแต่อยากจะได้ซีนได้ฉากหิวแสงเขาปิดประชุมแล้วยังดันทะลึง่ง ออกมาคว้าใหม่แล้วมาขับไล่พักที่ได้อันดับหนึ่งกลางวงแถลงข่าวถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ยรายมากมากเพราะวันนี้พักเพื่อถ่ายได้นัดพักภูมิใจไทยที่เราก็รู้อยู่นะครับว่าพักนี้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาขนาดไหนแต่ก็สามารถผสมพันธ์กันได้สามารถที่จะนำมา เพื่อทําให้ตัวเองมีอํานาจในการที่จะใช้มันเพื่อขึ้นสู่อํานาจในตําแหน่งนายกรัฐมนตรีถ้าคุณได้ไปคุณคิดว่าคุณมีความสง่างามมากน้อยขนาดไหนที่ได้ไปหรือไม่สนใจเพียงแค่ได้อํานาจทำได้ทุกอย่างใช่ไหมหรือมีดีลับอะไรบางอย่างหรือเปล่าตามที่มีนะักวิเคราะห์ทั้งหลายเขาวิเคราะห์กักมา สิ่งที่คุณทำในวันนี้คือคุณนำพักภูมิใจไทยนั้นมาถแถลงข่าวแล้วก็เหยียบย่ำหมู่ใจของประชาชนเหยียบย่ำความรู้สึกของประชาชนให้พักภูมิใจไทยออกมาถแถลงข่าวตรงๆต,ต่อหน้าคุณว่ายังไงก็ไม่ร่วมกับพักก้าวไกลซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วเขาประกาศอยู่แล้วตลอดมาว่าเขาไม่ร่วมคุณก็ยังนำเขามาถแถลงข่าว จะให้ประชาชนรู้สึกอย่างไงตลอดเวลาที่ผ่านมาความเป็นสุภาพบุรุษของพักก้าวไก่เราได้เห็นความเป็นคนที่ให้เกียรติทุกๆคนจากหัวหน้าพักก้าวไก่เราก็ได้เห็นแต่สิ่งที่พวกคุณตอบสนองสิ่งที่พวกคุณตอบแทนหลังจากที่เขาโดนเหยียบย่ำจากอำนาจที่ไม่พึงประสงค์อำนาจมืดจากสิ่งที่เผด็จการ ได้วางเอาไว้แทนที่จะเห็นอกเห็นใจและร่วมกันต่อสู้ไม่ลับทําลายมันกลับเหยียบย่ําเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เพราะฉะนั้นคุณอย่าหวังว่าถ้าคุณกลับขั้วย้ายข้างแล้วได้อํานาจรัฐไปคุณจะมีความสุขอยู่บนกองอํานาจวาสนาไม่ใช่ คุณได้อำนาจนั้นไปท่ามกลางซากศพที่คุณได้เหยียบย่ำจากการเสียชีวิตของคนเสื้อแดงตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เพราะไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกที่ว่าเป็นนั่งร้านให้ประเด็จการนี่แหละที่มันสนับสนุนให้เกิดเรื่องราวต่างๆแบบนี้ขึ้นแต่คุณก็ยังคิดว่าเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติคุณจำเป็น ้องสลับขั้วย้ายข้างคุณคิดว่าประชาชนเป็นส้นตีนอะไรหรอคุณคิดว่าประชาชนกินหญ้ากันกระน,นั้นหรือคุณไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์ที่มันจะย้อนกลับมาเหมือนพฤษภาสามห้าอย่างนั้นหรือคุณไม่สนใจที่ฝั่งคุณถูกปฏิวัติรัฐประหารไปกี่ครั้งกี่หน จากคนตระกูลที่เป็นเจ้าของพรรคของคุณเพียงต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลคุณเหยียบย่ำได้ทั้งหมดกน,นั้นหรือพรรคเพื่อไทยคุณทำเพื่อใคร